ดีเด้อค่ะว่าพี่น้องมื้อนี้แม่ยายลักษณ์ก็สิพามาเฮ็ดสปาเกตตี้ให้พระสวามีเนาะอืม สามีลักกินบ่ได้ดอกเฮ็ดให้ผัวกินได้อยู่แต่ว่าเฮ็ด เฮ็ดให้เจ้าของกินกินบ่ได้ค่ะมีมีลักต้องกินปลาแดกค่ะ ถึงจะอยู่ท้องไม่งั้นก็ไม่อยู่ท้องค่ะเด้อว่าแม่ยายประมาณ สี่ห้า ต้ม คั่วก็บ่ได้เก็บดอกเด้อ ตามสภาพ อืมเฮาเฮ็ดกินเองดอกก็บ่ได้ พิธีรีตองหยังเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ต้มประมาณ ได้ประมาณห้านาทีสิบนาทีแล้วมันก็สิ พอแล้วก็ซิมเบิ่ง แต่ว่าส่วนมีส่วนตัวมีหลักนั่นมักเอ่อ มักอ่อนๆนิ่มๆเนาะอันนี้ เดี๋ยว เขาบอกว่า เขาบอกว่าให้เอาเส้นอย่างนี้ แปะไป โอ้แสดงว่าท่านได้ <laughs> นั่นเลยได้หรอกเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิด เส้นมันได้เห็นบ่ เขาบอกว่ามันก็จะติดอันนี้ ใส่ก็ นี่ได้แล้วพี่น้อง ผ่านไปประมาณสิบกว่านาทีนี่แหละมีหลักมัก มักมันนิ่มๆแล้วแต่ ความชอบผู้ใดเด้อ อันนี้อันนี้หลักเฮ็ดแบบง่ายๆสไตล์ข่อย อืม ข่อยพอแล้ว พอแล้วก็สิเอาน้ำรินน้ำออกเด้อแล้วแล้วนี่ลัก ต้มเสร็จแล้วเด้อนี่เสร็จแล้ว สิมาเอาใส่ ใส่หม้อโลด อย่ามันติด เฮ็ดไว้หลายๆ ไว้ถ้ากิน มื้ออื่นพร้อม เสร็จแล้วค่ะ สำหรับ สำหรับเส้นนะคะสำหรับเส้น วันนี้เริ่มต้นนะคะเด้อเริ่มต้น ต่อไปเราก็สิมาเฮ็ด ซอสจ้า ทำซอส หลักตุเล่เนาะพี่น้อง เพราะว่า ถ่ายคนเดียวจ้าหัด ทำคลิปจ้า อืม อาจจะบ่ได้ perfect เด้อ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก อืม เอาใส่หอมหลายๆรสคนประเทศนี้มันมักหอมตัว กินหอมเป็นหัวก็ได้เด้อคนประเทศนี้ ว่าเขาไม่เคยมีผักกินเนาะ เอากินหอมนั่นล่ะเป็นผัก หอมหัวใหญ่แน่แครอทแน่ทันแล้วประเทศนี้มันมีผักหลากหลายคือจั่งประเทศไทยเราเนาะ ก็ต้องเอานี้แหละแต่ละประเทศ ภูมิประเทศมันก็ไม่เหมือนกัน จากนั้นไม่ยลักก็สิใส่ อันนี้แค่ กระเทียม สองกีบ ผัดใส่กันเนาะ ทุบเอา โอ้ย แสบตาเด้อพี่น้องเอ้ย หั่นหอมซำนี้ก็แสบตาจ้ะ อืม นั่นแหละข่อยเตรียมหอมซ้ำข่อยเตรียมหอมกับกระเทียมไว้ซ้ำนี้แล้วข่อยก็สิ นำไปผัด ที่นี่ เฮาก็สิมาใส่เนยพี่น้องใส่เนย ใส่เนยจ้าจ้าใส่เนยจ้าใส่เนยลงไปจ้า ผัดหอมกับเนย อืม หอมกับเนยนะจ้า ข่อยสิผัดให้ผัวข่อย นี่ใส่หอมเลยเด้อ ใส่หอมลงไปโหลดบ่ต้องถามันร้อนดอก ใส่ลงไปเลย อืม ผัดเลย หม้อทันได้ร้อนปานใด มันเป็นแก๊สเนาะมันเป็นไฟฟ้าเนาะใช้เวลาโดน ถ้ามีแก๊สที่จั่งบ้านเฮานี่ไว้ผัดสวบๆๆๆเข้าเดียวล่ะพี่น้อง ผัดจนมันหอมพุ่นล่ะพี่น้อง นี่ล่ะก็สิใส่หน้ากากนำหน้ากากอนามัย เพราะว่า ดูดใส่ใส่แนวดูดควันน่ะมันดังเนาะเสียงมันดังก็เลยบ่อยากใส่ ปานใด อืมก็เลยปิดจมูกซะปิดดังซะ เพราะว่า เป็นคนที่ แพ้ไหม บ่รู้คือกันว่า เป็นหยังจั่งแสบดังแรงแสบจมูกแบบแรงเลยแหละ ก็เลยมักเวลานี้ก็เลยมักใส่อั่น ใส่อั่น หน้ากากอนามัยเนาะ ว่ามันแสบหน่อยๆเด้แสบอีหลี เดี๋ยวสิไปเช็ค สุขภาพที่วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเดือนหน้านี่แหละ ไปเช็ค เอาเลือดไปตรวจไปหยัง อืมหลายหลายเนาะคนเป็นมะลอกมะเร็งเต้านอกเต้านม เป็นมะเร็งกระเพาะหลายประเทศคนประเทศนี่ อืม ก็เลยให้สามีให้ผัว มาเช็ค ร่างกายซะ เป็นหยังก็ให้มันรู้ สองปีค่อยเช็คเทื่อนึงเดี๋ยวค่อยบ่ได้ไปดูเดี๋ยวค่อยย้านค่อยย้านค่อยรู้เนาะ ผัดบ่แห้งคือจั่ง บ้านเราดอกก็ค่อยๆมันไป อืม ผัดแล้วค่อยเอาเนื้อลงแล้วพี่น้อง เนื้อลงละจ้านี่เอาเนื้อลงละ เนื้อลงผัดใส่กับที่หอมที่เราผัดแล้วก็ใส่ บักเขือเทศตะกี้นี่บ่ได้กดอันนี้บ่ได้กดอันวิดีโอบ่ได้ บ่ทันเลยบ่เป็นหยังดอกได้คือเก่าพี่น้องเป็นค่ะใครเพิ่มได้นะคะ อืม ใส่น้ำเลยค่ะ ใส่น้ำบ่หลายดอกเพราะว่าปกติใส่นมมันล่ะ อืมมีหลักก็ใส่นมมีหลักว่ามันมันโพด รักษาสุขภาพผัวก่อน เปื่อยเพื่อน้ำนัวสิได้ออกเนาะน้ำหมูน้ำนัวสิออกก็สิแซ่บบ่ต้องใส่อิหยังมากมายเพราะว่าอาหารดอยบ่มีหยังหลาย ก็คือใส่ นี่ล่ะ ใส่ไอ้ อะไรนะ ใส่พริกไทยอืม เกลือ กาวเด้อพี่น้อง อืม แซ่บให้แซ่บมัน แซ่บนี่แหละอืม แล้วก็รอตุ๋นให้มันไอ้นี่ อืม ให้มันเดือดให้มัน เนื้อมันนิ่มล่ะอืม ข่อยเฮ็ดเด้อนี่คนอื่นเฮ็ดข่อยบ่รู้ข่อยเฮ็ดจั่งซี้ แล้วก็สิหาไอ้ แล้วแม่ยายลักก็สิหา แล้วแม่ยายลักก็สิหาไอ้ซอสมะเขือเทศเนาะมาใส่เนาะเพราะว่า ให้มันเดือดซะก่อน ต้มได้ ตุ๋นไว้ประมาณสิบยี่สิบนาทีนะพี่น้อง แล้วแล้ว ใบ ไอ้ บาซิลิคุมโหระพาฝรั่งเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพราะว่าปรุงได้ทีแล้วเนาะซิมเบิ่งรสตามใจชอบมันละ หั่นเลยค่ะ แล้วแต่ไผเด้อไผมักเด้อผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ แต่ว่ามีหลักนี่มัก หอมดีค่ะ หอมนะจ๊ะ ใส่เลยค่ะ นาทีแล้วน้ำหมูน้ำนวลออกแล้วจะอร่อยจ้าไม่ต้องมีอะไรมากมายแต่เกลือพริกไทยซอสมะเขือเทศ อืม แล้วก็มะมะเขือเทศแบบเข้มข้น ได้เลยพี่น้องได้ละ ปิดไฟจ้า ปิดไฟจ้า อุ๊ย เนี่ยหลักลืม อืม ส่วนมากเขาก็สิ นี่เนาะอืม แล้วละจ้าแต่มีหลักสิเพิ่มความ นัวจักหน่อยก็คือ อะไรวะ ก็สิใส่ชีสจักหน่อย ต้องทำไม่มีฉันดี สักที ทำ ยัง เห็นเธอ เขา ทำไม่มี ฉันดี ใส่จักหน่อยเพราะมันนัว จะได้อร่อยอร่อยจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ส่วนมากเขาจะใส่ตอนอันโรยหน้าตอนเขากินแหละแต่มีหลักใส่เลย เพราะว่ามันจะได้หอมมันจะได้นัวเนาะ คนจ้า แซ่บแล้วจ้ะนี่ นี่หลักสิซิมเด้อ แซ่บจ้า เห็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นัว นัวอร่อยจ้า นี่แหละ เก็บไว้ในที่เดิมนะจ๊ะ เสาร์อาทิตย์ก็ยุ่งสิแหละงงแงก มัดมือมัดเว้นนั่นสิล่ะก็เป็นงาน งานอดิเรกเนาะถ้าบ่ได้เฮ็ดหยังก็ เบื่อ นี่ถ้าเกิดเราเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้สามีเราก็ แล้วมื้อแล้วเว้นไปวันจันทร์ก็เตรียมตัว ทำงานนี่รักจะใส่เกลือสักหน่อยนะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะท่านผู้ชม ไม่มีผิดไม่มีถูกจ้ะ แซ่บแล้วนัวแล้วจ้า อืม นัวแล้วจ้า ซีมอีกก่อนเด้อพี่น้อง เข้มข้น
Aber
ปะปีมาคอมมามากินข้าว
gleich ich zwei, drei Minuten, weil das
<laughs> ยามาร์คโดก
Was ist
สามีข่อยเฮ็ดดีดีตัวข่อยท่านได้เฮ็ดกับข้าวแล้วจ้อยเราก็เฮ็ดแล้วเห็นบ่ เราดีดีสามีข่อยอืม
Ja, สามีสามีทุกวันสามี
ละ สามี อืมอืมนั่นบ่ดากนั่น
คนคุยกันคนดำ
อืมนาย สามีข่อยทำความสะอาดให้ข่อยข่อยก็เฮ็ดสกปรกคือเก่าอีกบัดทีนี้เออ
Ja.
เราก็เฮ็ดของเรานั่นล่ะดีดี เดี๋ยวถามพ่อใหญ่แล้วมากินพร้อมกันเนาะพี่น้องบายดีอีกรอบเด้อมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเอาซ้อนสอบมาให้แม่ในล่ะ
Gute Möglichkeiten sind für den Pflegstoffwechsel, darüber kann man diskutieren. Aber die Wahl dafür, das gleiche gilt bei der Gesundheit,
มาเด้อมาเด้อเอาซ้อนสอบมา ให้คุณแม่
zu sagen, soll man die Patienten einfach mehr bezahlen und so weiter, das ist falsch.
แล้วลูก
Auch da gibt es im Krankenversicherungssystem eine Menge von Dingen, darauf wird zu arbeiten,
กินข้าวกับขนมเส้น
die wir ändern können, ob wirklich so viele Krankenkassen möglich sind, ob Digitalisierung endlich mal Erträge bringen müsste.
แซ่บๆ บ่ข่อยบ่อยาก ออกกล้อง
Da glaube ich, müssen wir enorm Invest
นำ เห็นแล้วก็แบบแบมๆก็พอละ
glaube ich, ähm, da für den älteren Menschen hier an der Stelle wirklich Pflaster auch für den Rücken da.
กี่นาทีแล้ว วะยังทันได้นี่เลย เดี๋ยวนี่ล่ะ เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยเฮ็ดอันนี้ ให้ผัวกินแล้วผัวบ่ยอมออกกล้องสร้างโคตรแม่มันตัว อืม ข่อยก็สิกินข้าวกับ กับขนมเส้นนี่แหละจากเฮ็ดอันสปาเกตตีให้เขาแล้วนะ กินจั่งซี้ก็แล้ว ก็สิไป ว่ามันหกโมงกว่าแล้วได้ยิน แล้ว
Warum sagst du หกโมงกว่า
Ich weiß nicht, wie das Ergebnis der Kommission ist, das muss man einfach bewerten und schauen, ob es eine Einigung gibt. Ich sage immer, bei, bei
Hm?
แซ่บมากเลย
Dingen, die unsere auch demografische Situation betrifft, ist klug und ruhig und vernünftig zu arbeiten.
มักเส้นอั่ว
Wir haben ja jetzt einige Beschlüsse schon vorgelegt, die auch bis zwanzig dreißig eigentlich wirken.
Ja, warum sagst du หกโมงกว่า
Das heißt, es gibt auch keinen unmittelbaren Zwang dazu.
หกโมงอะเนาะ สิบแปดนาฬิกาเนาะ
Ich glaube, dass wir in der Krankenversicherung
Nee, du hast กว่า
die Pflegeversicherung größere Herausforderungen haben als bei der Rente.
gesagt.
Und wenn die Krankenversicherung im Bereich
มาสลอม ข่อยบ่มัก
Fällt, allein von der Tatsache, wenn Sie mal anschauen, die Hälfte der
จั่งซี้พี่น้องแซ่บดี
Deutsche, bei der Rente sind es überwiegend alles seit Jahrzehnte unsere Staatsbürger, da habe ich meine Priorität klar,
เฮ็ดให้เลาแล้วแล้วบ่อยากเข้ากล้อง นำ ก็ขอขอโทษเด้อ
Schutz bei der Rente und Reform und Abschaffung des Kindergelds.
Gucken wir nochmal auf die
เห็นแต่มีรักยังบ่ ลึงกล่องนะพี่น้อง เขาก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะอืม แต่ว่าแซ่บอยู่
Damals äh, seine Agenda zwanzig zehn
อร่อย
vorgenommen hat und sie auch umgesetzt hat. Und er hat seine Kanzlerschaft
กับข้าวเหนียว นี่ล่ะ
dafür aufs Spiel gesetzt. Was setzen Sie aufs Spiel für eine solche Reform?
Was war der wichtigste Anliegen von Gerhard Schröder bei der Agenda zwanzig zehn?
ข่อย ล่ะเป็นคนง่ายๆบ่เรื่อง มากเฮ็ดหยังง่ายๆ
Das war die Abschaffung der alten Sozialhilfe und die Einführung von Hartz vier.
Und es war geboten, die Kosten runterzufahren.
Klarer, Ja, aber klarer kann man es gar nicht begründen und sagen. Also ein besseres Argument das gibt es gar nicht, wenn man das Ganze damit sieht. Äh, deswegen kann ich nur sagen, da liegt der Hauptschwerpunkt, unter anderem übrigens auch die Sozialausgaben, die wir haben, was wir da an, an, an Überkosten haben und Überfinanzierung haben.
เผา แมวข่อยตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง
Sozialstaat scheitern, aber eben abwägen,
เขานำแต่หึ
äh, wirklich der, der es braucht, dass es bekommt, wirklich nur reihenweise Leute, bei denen man zumindest extrem skeptisch ist.
Paul, komm. Komm. Komm.
Frau Bas hat in einem der Interviews vor dem Sommer von Sozialmissbrauch gesprochen.
คลิปนี้คลิปแรกก็สิลง YouTube เด้อ
Das Gerechtigkeitsempfinden der Leute stört und was übrigens dazu
ฝากติดตามเมียรักนะเด้อ
im Ruhrgebiet, wo früher war ja N R W am wenigsten anfällig für die A F D, traditionell, geschichtlich, historisch,
พอได้ค่าขนมนำเขา
Debatte steht, dass der Gegensatz genau jetzt.
Sie wollten ja die A F D reduzieren, die A F D steigt ja in den Umfragen und bei Ihnen geht's runter. Was wollen Sie machen?
Ja, ich glaube, dass eben
ช่วยชีวิตง่ายๆ
A F D
ในประเทศนี้
im Kreis drehen und immer nur Angst haben vor der A F D, ist, dass wir unsere
ข้อยบ่มัก
den Fußball als
เลิศเลอ perfect ดอก ขี้คร้าน
Ähm, ich glaube zum Zweiten bei der A F D, was auf Dauer wirken wird, ist die grundlegende Änderung, darüber redet ja heute keiner,
อืม มากคนก็มากความ
in der Migrationspolitik, die wir als C S U eingeleitet haben.
เขา
Das war ja unser Bestehen. Ich danke auch der S P D ausdrücklich.
เฮ็ดงาน
Ja offenbar nicht
กลับใจเฮ็ดงาน
Innerhalb von drei Monaten.
อาบน้ำกับข้าวกับเขาวนอนก็แล้ว
Sind drei Prozent
ไม่ยัง
Nee, die C S U sind jetzt, nee, C S U.
นอกจากสิ
Als Union, Sie sind ja auch
กลับบ้านกลับเมืองไทย
Ja, ich bin ja
ยังได้พักยังได้ใช้เงินก็แค่นั้นนะพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็คือเฮ็ดงาน
Da macht an der Stelle und was die S P D auch
อืมอยู่จั่งซี้ล่ะ
Weg, da sind wir aber noch lange
หมดปี
Wir werden viele andere Dinge
อืม ก็คือพักปีละเทื่อ
machen für alle. Wir brauchen auch dringend zum Beispiel, dass jemand, der Ausreisepflichtig ist und eingebürgert ist, dass die Leistung da auch
บ่ได้ยากเนาะ
Minimum reduziert wird, die Ausreise auch zu beschleunigen. Oder jemand, der selbst eine Duldung hat, aber bei schweren Pflichtverletzungen, dass da auch Gelder reduziert werden. Also wir haben noch eine Menge Arbeit, Sparpotenzial, äh, und auch Veränderungen, die durchzusetzen sind. Vielleicht ist hier das Thema heute gleich das Thema Ukraine, werden mehr Menschen aus der Ukraine
Wobei bei diesem Vorschlag, Sie sagen ja, dass die ukrainischen Flüchtlinge, die jetzt im
อืมก็แล้ว ไม่มีอะไรมากมาย
Aber die würden der Summe her ungefähr der Bekommen und ihre Kommunen hätten mehr zu tun, weil bislang konnte
กิน ผัดกินทอดก็บ่ได้เบิ่งแมวค่ะ
sich die Bundesagentur für Arbeit
แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยกินข้าวแล้วค่อยถ่ายเบิ่ง
um Aufträge ausgeschalten und dann würden sich halt die ähm,
เนาะ
Komm, komm.
Ausländerbehörden darum kümmern.
Ja, aber der Nachteil ist daran, dass die Leute mehr Arbeitsanreiz haben. Das System jetzt führt ja dazu, dass Deutschland im internationalen Vergleich
แมว ข่อยอยากเข้ากล้อง
viel weniger Menschen hat aus der Ukraine, die arbeiten könnten,
นี่เนาะ นี่เห็นบ่
weil sie ja hochqualifiziert ausgebildet sind.
เรา หน้าเราใหญ่เด้อพุ่นน่ะ
Das ist ein großer Unterschied zu den Menschen, die Arbeitsheime
เห็นบ่ ลา มิสโออันเผา
Deutschland. Absurd, was wir in Deutschland haben. Haben wir gut ausgebildete Leute, setzen aber Anreize, sie nicht arbeiten. Das macht nur Deutschland so. Keiner in Europa versteht es.
Wobei ja Ukrainer auch arbeiten.
แซ่บอยู่พี่น้อง
Viele, aber eben, es könnten noch viel mehr.
โดนกิน
Herr Söder, zum Schluss äh, möchte ich Sie noch bitten,
แล้วว่าข่อยกิน เนยกินหยัง ข่อยกินบ่ได้ดอก
drei Sätze zu vervollständigen.
ข่อยวิน
Ja.
Den nordrhein-westfälischen Ministerpräsidenten Hendrik Wüst beneide ich um.
แซ่บ
Angestellt, aber jetzt ehrlich gesagt, weil er so schön schlank ist. Er kann endlos essen und bleibt immer ganz schlank.
ข่อยสิเบิ้ล อีกถ้วยหนึ่งอยู่ มันก็บ่อิ่มดอกข่อยแซ่บ
Wenn ich am Dienstag zum ersten Mal Helgoland besuche, dann freue ich mich am meisten darauf.
Ich besuche es zum zweiten Mal. Ich war privat schon mal da, aber auf eine Einladung des Bürgermeisters. Ich freue mich am meisten, ist eine der schönsten Orte.
จะสิไป เก็บเห็ดมา เบิ่งอยู่
Ich freue mich auf tolles Fischessen.
เก็บเห็ดแล้วแกงเห็ดให้เบิ่ง
Helgoland muss an zwei Orten als Deutscher auf dem höchsten, höchsten Punkt, nämlich auf der Zugspitze und auf der einzigen Hochseeinsel am Helgoland. Das ist Pflicht.
ว่าเราทันได้มีประสบการณ์เนาะคลิปนี้คลิปแรก
Gefällt mir.
อืม
Dass wir weiter so gut zusammenarbeiten,
ว่าสิเป็นจั่งใด
Europa weiter so gut
แล้วก็ลงไว้นั่นล่ะบ่คิดว่าสิ
desto mehr äh,
อิหยังมากมายดอก
Selbstbewusstsein.
คิด เฮ็ดพอได้
Und ist dieser Rat, den ich bei
เบิ่งเจ้าของนั่นล่ะ
vorstelle, ist
Äh, Salat, Spargelsalat, das ist
กินข้าวกับขนมเสร็จ
Herr Söder, ganz vielen Dank für die Antworten und auch für Ihre Zeit.
ข้าวกับข้าว
Das war das A R D-Sommerinterview in diesem Jahr.
อืม
Ich danke Ihnen für Ihr Interesse. Ein Faktencheck finden Sie noch heute auf tagesschau punkt de.
แซ่บ เนาะ หัวข่อย
Bei Tagesschau Together auf dem Twitch-Kanal der A R D beantwortet Markus Söder die Fragen der Userinnen und User.
สปาเกตตี้ แซ่บเก้า
Das morgen außerdem einmal ausführlich über das Sommerinterview, genau wie morgen in unserem Podcast Querdenken. Und nächsten Sonntag sehen Sie an dieser Stelle dann wieder
อืม แซ่บแล้วย่อยปากพี่น้องเลย
mit Markus Preiß. Ihnen noch einen schönen Abend bei uns im Ersten.
เงาเติบแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่รักฝากเบิ่งเข้ามาเบิ่งให้เด้อคลิปนี้คลิปแรกอืมเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามีอะไรไปเก็บเห็ดสิได้บ่แล้วข่อยก็สิแกงเห็ดแล้วว่าคลิปต่อไป
In München das ist für viele Deutsche absolute Sehnsucht.
ฝาก ติดตาม เด้
Und Zeichen bringt es mir, das Touristen wirklich vermisst.
อสวัสดีค่ะ